WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของภาษีกันหน่อยนะคะ อย่านึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะ คุณคิดว่าคุณจ่ายภาษีครั้งแรกเมื่อไหร่ คำตอบคืออาจจะตั้งแต่คุณซื้อน้ำขวดแรก ขนมถุงแรกนะคะ หรือว่าซื้ออะไรก็ตามตอนเด็กๆกับร้านสะดวกซื้อหรือไม่ก็ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โดนไปแล้วนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT นะคะ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่มากที่สุดในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ คือเฟิร์นลองไปเปิดข้อมูลนะคะของ Thailand Government Spending govspending.data.go.th นะคะ ข้อมูลน่าสนใจทีเดียว เขามีให้คลิกดูว่าภาษีมาจากไหน คลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็ไปดูภาษีรัฐบาล 100% นะคะ ในข้อมูลณ วันที่ 31 มีนาคมในปี 2564 เนี่ย ภาษีทั้งหมดเนี่ยนะคะ จากการจัดเก็บรายได้อยู่ที่ 1.2 ล้านล้านบาท เป็นกรมสรรพากรเนี่ยนะคะ ประมาณ 60% หรือ 736,000 ล้านบาท กรมสรรพสามิต 281,000 ล้านบาท แล้วก็กรมศุลกากรอีกกว่า 50,000 ล้านบาท กรมสรรพสามิตแค่ 23% ศุลกากรแค่ 4% เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่อยู่ที่กรมสรรพากร ก็ไปคลิกแตกย่อยอีกว่าแล้วมาจากไหน 50% ของกรมสรรพากรในรายได้ก็คือมาจากภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะคะ คิดเป็นเงินเข้าประเทศในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 374,000 ล้านบาทโดยประมาณนะคะ ซึ่งก็น้อยกว่าปีที่แล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจด้วยโควิดด้วยนะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นภาษีนิติบุคคลหรือว่า corporate tax นะคะ ก็ประมาณ 20% แล้วก็ภาษีบุคคลธรรมดานะคะ ประมาณ 20% ใกล้เคียงกัน นั่นคือข้อมูลของบ้านเรา ทีนี้แล้วทำไมต้องมาคุยเรื่องนี้ เพราะว่าเฟิร์นไปเจอ บทความหนึ่งนะคะของคุณธีรพัฒน์เจริญสุข ซึ่งเป็นคอลัมนิสต์นะคะ เขาเขียนไว้เรื่องหวยใบเสร็จ ความสำเร็จภาษีไต้หวัน น่าสนใจมากถ้ามีหน่วยงานนะคะ ภาครัฐมีโอกาสนำไปประยุกต์น่าจะดีค่ะ วิธีการอย่างนี้ค่ะ คือ VAT เนี่ยบ้านเราอยู่ที่ 7% ถูกไหมคะ แต่ 7% เนี้ยมันคือการลดมาจากฐาน ตั้งต้นที่ 10% แต่ลดแล้วก็ไม่เคยกลับไประดับเดิมอีกเลยนะคะ ก็มีการต่ออายุไปทุกๆ ประมาณสักช่วงกันยาตุลาคมเนี่ยก็จะต้องต่ออายุไป เรื่อยๆนะคะทุกๆปี ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราก็เลยจะเสีย VAT 7% มาโดยตลอด แล้วประเทศอื่นเขาเสียกันแค่ไหนนะคะ เฟิร์นเลยดูข้อมูลจากวิกิพีเดีย ประเทศที่เสียภาษีสูงๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ในฝั่งยุโรปนะคะ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน ฟินแลนด์ กรีซ อย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้แต่ไอร์แลนด์ โปแลนด์เนี่ยเขาเสียภาษีกัน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลย นี่คือภาษี VAT นะ Value Added Tax นะคะ แต่บางประเทศก็จะมีลดหลั่นกันตามสินค้าและบริการที่แตกต่างกัน ที่น่าสนใจคือประเทศในเอเชียประเทศหนึ่งค่ะ อินเดีย เป็น rate ของ VAT ที่สูงที่สุดในโลกนะคะ เพดานของเขาคือ 28% แน่แต่เขาก็มีภาษีสินค้าที่แตกต่างกันนะคะ คือสินค้าบางประเภทเสีย 28% บางประเภทเสีย 18% บางประเภทเสีย 12 บางก็ 5% และไม่เสียภาษีเลยก็มีขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้า ดังนั้นบ้านเรา 7% ถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของไต้หวันว่าทำไมถึงน่าสนใจ คือไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในการเก็บภาษีสูงมากนะคะ เขาสามารถเพิ่มการเก็บภาษี มูลค่าเพิ่ม value added tax หรือ VAT เนี่ยได้ถึง 75% จากกลยุทธ์หนึ่ง กลยุทธ์ที่ว่านั้นก็คือ การนำใบเสร็จ มาลุ้นรางวัล พูดง่ายคือหวยใบเสร็จนั่นเองค่ะ คือไต้หวันนะคะเขาเก็บ VAT 5% ค่ะ แล้วพอซื้อสินค้าแล้วเนี่ยนะคะ ปกติเวลาเราได้ใบเสร็จจากการซื้อสินค้าที่ร้านค้าร้านสะดวกซื้อเราทำอะไรคะบางคนก็ทิ้งเนาะ บางคนก็เก็บไว้ แต่เฟิร์นเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เก็บอย่างตั้งใจมากนัก และไม่ได้ให้ความสนใจกับใบนั้น โชห่วยก็ซื้อได้ แม่ค้าที่อื่นก็ซื้อได้ตามตลาด ไม่มีใบเสร็จก็ไม่เป็นไร ทีนี้ประเด็นของเขาคือเขาจูงใจทั้งฝั่งของผู้ซื้อและฝั่งของผู้ขายให้เข้าระบบ ด้วยการ ให้นำใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จเนี่ยแหละ ที่มีเลขภาษี 8 ตัว มาลุ้นหวยใบเสร็จได้ เขาเรียกว่าเป็นภาษาจีนนะคะถงอีฝ่าเพี้ยวนะคะ Uniform Invoice Lottery รางวัลใหญ่เนี่ยสูงถึง 10 ล้านดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ประมาณ 11 ล้านบาทนะคะ เยอะมากนะ นี่คือรางวัลใหญ่ รางวัลเล็กๆก็มีเช่นเลขท้าย 3 ตัวเงี้ยก็ใบละ 200 ดอลลาร์ไต้หวันแหละ ก็ถือว่าไม่น้อย 200 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่ามีลุ้นน่ะ เราอาจจะซื้อแค่น้ำขวดหนึ่งนะคะ ได้ใบเสร็จมาก็มีโอกาสลุ้น 200 กว่าบาทแล้ว ทำไมจะไม่เก็บใบเสร็จนั้นไว้ถูกไหม นั่นคือแรงจูงใจของฝั่งผู้ซื้อว่าจะซื้อร้านไหนก็อยากซื้อร้านที่มีใบเสร็จเพราะจะได้ลุ้น ไม่พอค่ะ เขายังจูงใจฝั่งผู้ขายด้วย คือจริงๆแล้วถ้าแค่จูงใจฝั่งผู้ซื้อเนี่ยพฤติกรรมมันก็จะ drive ไปให้ผู้ขายพยายามเอาตัวเองเข้าระบบถูกไหมเพื่อให้มีลูกค้าในการเข้ามาซื้อสินค้าและบริการมากขึ้นเช่นเดียวกับที่เราเห็นบ้านเราในการทำแอปถุงเงินนะคะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดตามหาบเร่แผงลอยเนี่ยก็เอาตัวเองเข้าไประบบถุงเงินเพราะว่าสามารถให้คนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเราชนะเนี่ยเข้ามาสแกนแล้วก็มาใช้จ่ายได้เป็นต้นคล้ายๆกัน แต่เขาไม่จบแค่นั้นค่ะเขายังจูงใจผู้ขายด้วยบอกว่าถ้าถูกรางวัลไม่ใช่แค่คนซื้อเท่านั้นนะที่จะได้เงินไปแต่ร้านค้าที่ออกใบเสร็จก็มีโอกาสได้รับรางวัลบางส่วนด้วยเหมือนกัน นโยบายหวยใบเสร็จเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ปี 1951 แล้วนะคะซึ่งรัฐมนตรีคลังหรนเสียนชวินเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าคนจีนไต้หวันบ้าหวยแล้วก็เศรษฐกิจใต้ดินเนี่ยนะคะมีอยู่เยอะมากที่ไม่เข้ามาอยู่ในระบบรัฐบาลก็เลยอยากจะทำฐานข้อมูลธุรกิจให้เป็นระบบ ก็เลยออกนโยบายหวยใบเสร็จเนี่ยแหละเพื่อดึงดูดใจพ่อค้าแม่ขายให้ร้านค้าเล็กๆหาบเล่แผงลอยร้านชำไปจนถึงรถเข็นขายเต้าหู้เนี่ยไปขึ้นทะเบียนกับรัฐซะเพื่อออกใบเสร็จลุ้นหวยกันเป็นแถวๆ ปังมากค่ะอัศจรรย์ใจสุดๆค่ะเพราะว่าในปี 1950 ก่อนเริ่มมาตรการนี้นะคะเขาสามารถเก็บภาษีได้ส่วนหนึ่งแต่พอปี 1951 เขาเก็บได้เพิ่มขึ้นถึง 75% นะคะ โห 3 ใน 4 คือเบิ้ลขึ้นมาเลยนะคะเกือบ1เท่าตัวนะเอาพูดตรงๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่น้อยนะคะทำให้ เงินที่เขาลงไปในหวยใบเสร็จเนี่ยนะคะซึ่งออกทุกๆ2เดือนคือทุกๆวันที่25ของเดือนเลขคี่ก็คือเดือน1 3 5 7 9 11ออกทุก2เดือน เงินต้นทุนของเงินค่า รางวัลเนี่ยอยู่ที่ปีละ 7,000 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน แต่เขาสามารถเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้ปีละ 180,000 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน นั่นแปลว่าการลงทุนคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะคะเขาใช้คำว่าเป็นเหมือนเอากุ้งฝอยตกปลากระพงโดยแท้นี่คือคำที่นักเขียนนะคะคุณธีรพัฒน์เจริญสุขเขาเขียนเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคุณลงทุน 7,000 ล้านน่ะแต่คุณได้ 180,000 ล้านโอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ นอกจากนี้การทำหวยใบเสร็จเนี่ยยังทำให้สามารถตรวจสอบยอดขายของธุรกิจที่ขึ้นทะเบียนไว้ทุกแห่งได้ด้วย ร้านค้าบุคคลธรรมดานิติบุคคลเนี่ยก็สามารถที่จะเช็คยอดได้ ซึ่งภาษีเงินได้นิติบุคคลของไต้หวันใกล้เคียงกับบ้านเรานะคะ คืออยู่ที่ 18-20% บ้านเรานิติบุคคลก็อยู่ที่ 20% ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะ คนไต้หวันเนี่ย น้อยกว่าไทย 1 ใน 3 แต่เขาเก็บภาษีได้ปีละ 2.9 ล้านล้านดอลลาร์ไต้หวัน มากกว่าประเทศไทยที่ 2.5 ล้านล้านบาทซะอีก แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคนน้อยกว่าแต่เก็บภาษีได้มากกว่าจากมาตรการในการจูงใจให้ทั้งร้านค้าและผู้บริโภคเนี่ยเข้าระบบภาษีผ่านการจูงใจด้วยหวยใบเสร็จเนี่ยแหละ และนั่นทำให้ภาษีของไต้หวันครอบคลุมประชากรและธุรกิจถึง 85% ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะ เยอะมากนะคะ นั่นแปลว่าภาษีก็จะเก็บได้มากขึ้น ธุรกิจก็ถูกแทร็กได้ อะไรที่เคยอยู่ใต้ดินก็กลับขึ้นมาอยู่บนดิน เพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย รัฐบาลยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะว่าได้ภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย ออกไปพัฒนาประเทศ โครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่ในมิติของ Digital Infrastructure ต่างๆ แล้วก็ทำให้ประเทศถูกยกระดับขึ้นไปอีกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่จบเท่านี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งของหวยใบเสร็จเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้ทำให้กับคนที่เป็นผู้ซื้อกับผู้ขายเท่านั้น ยังให้กับองค์กรการกุศลด้วย คือมีแคมเปญขอรับบริจาคใบเสร็จที่ไม่ต้องการค่ะ เพื่อเอาไปลุ้นหวย และเป็นรายได้เข้าการกุศล เพราะฉะนั้นถ้าถูกหวยองค์กรการกุศลก็ได้ทุนไปทำความดีต่ออีกคนที่บริจาคไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะ เพราะเขาแค่ซื้อของและได้ใบเสร็จมา ก็เอาใบเสร็จไปบริจาค คือมันรู้สึกดีเนาะ ตั้งแต่ตอนที่เราไปบริจาคแหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าใบนั้นจะถูกหรือไม่ ถ้าบังเอิญถูกเราก็ได้ความรู้สึกที่ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่เป็นการทำบุญด้วย การไม่มีต้นทุนใดๆเลยด้วยซ้ำนะคะ มีแต่ต้นทุนทางใจเนี่ยแหละความสำเร็จของโครงการนี้นะคะ จีนคอมมิวนิสต์เองยังต้องเอาไปเลียนแบบเลย และในปี 1989 ที่ปักกิ่งแล้วก็เทียนจิน ได้นำหวยใบเสร็จเนี้ยไปใช้ ในเมืองของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ และบางประเทศนะคะ อย่างเช่นประเทศอัลเบเนีย ขอความร่วมมือจากไต้หวันด้วยนะ บอกว่าไปช่วยจัดตั้งหน่อยสิระบบหวยใบเสร็จแบบเดียวกันเนี้ยที่อัลเบเนียนะคะ ในปี 2017 รวมถึงไปช่วยพัฒนาระบบ e-invoice Lottery นะคะ ซึ่งก็ทำให้ใบเสร็จออนไลน์เนี่ยสามารถขึ้นเงินหวย แล้วก็เข้าบัญชีทันทีเลยเมื่อหวยออกไม่ต้องไปตรวจให้ยุ่งยาก โอ้โห ช่างกลายเป็น Digitalization จริงๆนะคะ คำถามคือบ้านเราก็น่าจะบ้าหวยไม่แพ้กับไต้หวันนะเฟิร์นว่า ถ้าเราสามารถนำลักษณะแบบนี้นะคะนโยบายแบบนี้มาประยุกต์ใช้นะคะเราก็คงจะตัดตอนบรรดาเศรษฐกิจใต้ดินให้ขึ้นมาอยู่บนดินแล้วก็ทำให้ภาษีที่มันตกหล่นไประหว่างทางแล้วก็ไม่รู้ใครเก็บไปบ้างเนี่ยนะคะทำให้ไม่เข้าถึงกระเป๋ารัฐที่ควรจะเป็นการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริงแต่ว่าตกไปอยู่กับใครก็ไม่รู้เนี่ยกลับมาอยู่ในระบบมากยิ่งขึ้นคงจะดีกับประเทศเราไม่น้อยนะคะเฟิร์นเองในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งละกันนะคะเห็นด้วยอย่างยิ่งกับเรื่องนี้ไม่แน่ใจคนอื่นเห็นอย่างไรแต่เฟิร์นเองเห็นด้วยแล้วก็เชียร์สุดใจอย่าลืมแชร์กันไปเยอะๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยให้มีโอกาสได้เข้าหูผู้ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เผื่อจะเห็นประโยชน์แล้วก็นำมาปรับใช้แล้วก็เลิกอ้างว่าเอ๊ะ เราไม่สามารถชวนคนเข้าระบบได้นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะไปให้เขามา set up ให้ก็ได้เพราะหลายประเทศก็ทำเช่นนั้น หวังว่าอนาคตอาจจะได้เห็นหวยใบเสร็จในบ้านเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รอความหวังเหล่านั้นอยู่นะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณคุณธีรพัฒน์เจริญสุขด้วยเพราะว่าเฟิร์นก็ message ส่วนตัวไปขอนำบทความมาแบ่งปันเพราะคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะยังไงก็อยากให้ช่วยแชร์กันไปเยอะๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ